ครับ สวัสดีครับ สำหรับเมื่อกี้พูดผิดไปนะครับ อันนี้เป็นหลักที่ 5 ใช่ไหม หลักที่ 5 นะครับ เมื่อกี้นะครับ รัดรึงรันจวน ท่านั้นเรียกว่าท่ารัดรึงรันจวนท่าที่ 4 นะครับ ท่านี้ท่าที่ 5 นะครับ รัดรึงรันจวนเสร็จแล้วก็ไม่พลาดที่จะชมสวนนวลปรางนะครับ ว่ากันว่าเล้าโลมไม่สิ้นสุดกำเนิดบุตรเป็นนักการเมืองนะครับ ชมสวนนวลปราง เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่นะครับที่อยากจะมีลูกหลานเป็นนักการเมืองนะครับ มาเล่นการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติระดับไหนแล้วแต่อยากมีลูกเป็นนักการเมืองนะครับ ก็ท่านี้นะครับ ชมสวนนวลปราง ลองมาชมสวนนวลปรางดูนะครับ ว่าแต่ละท่านี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะมีลูกเป็นนักการเมืองเนาะก็ต้องลองดูแหละครับว่าชมสวนนวลปราง เพราะว่าอันนี้ตำราเขาว่าไว้นะครับ แต่ว่าตำราอะไรยังไงจะถูกต้องหรือไม่อะไรอย่ามาด่าผมนะครับ เพราะว่ามีคนหลายคนชอบมาด่าผมว่าผมคิดเอาเองเออเองนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันมีตำราเขาอยู่นะครับ แต่ว่าจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับใครนะครับ มันเกี่ยวกับความใช้วิจารณญาณมีสมองมีสติปัญญาเราก็ต้องคิดเอานะครับว่าอะไรแต่ชมเพื่อความบันเทิงอ่ะก็ได้นะครับเพื่อความบันเทิงเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้มีหลักการรู้ไว้ใช่ว่าเนาะแต่วันนี้ก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูเป็นเหมือนกับว่าให้นำเสนอในแง่มุมหรือว่าส่วนที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ใครอยากมีลูกเป็นนักการเมืองนะครับ ก็ชมสวนเมืองนวลปรางอันนี้นะท่านี้ช่วยได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อันนี้คือหลักที่ 6 นะครับ ชมสวนนวลปราง เราไปดูหลักที่ 7 นะครับ แผ่นสลักที่ 7 ว่านอกจากจะชมสวนนวลปรางแล้วจะมีท่าอะไรต่อไปครับ